สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานนี้มีเสียว ประชาธิปัตย์แตกยับ กนกยืนข้างนิพิฏฐ์ ถูกหักหลังตลบตะแลง โฆษกพรรคโพสต์ปริศนา กนกป้องนิพิฏฐ์ชี้เป็นคนการเมืองคุณภาพที่ทุกพรรคการเมืองพร้อมเปิดรับ แนะผู้บริหารทบทวนไตร่ตรองก่อนสายเกินไป การวัดพลังภายในประชาธิปัตย์ตรวจสอบพลังนิพิฏฐ์โฆษกประชาธิปัตย์โพสต์ปริศนา ผมลูกพระแม่ธรณี เกิดแผ่นดินพังงา คาดเอี่ยวขอลงชิงสสบ้านเกิด นายกนกวงศ์ตระหง่าน สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความแสดงความเห็นถึงนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงหลายสมัย จากกรณีเกิดปัญหาการจัดสรรทาบทาม บุคคลเข้ามาชิงตำแหน่งสสในศึกเลือกตั้งครั้งหน้า โดยระบุว่านิพิฏฐ์อินทรสมบัติ นักการเมืองที่ทุกพรรคการเมืองต้องการ และแสวงหา นิพิฏฐ์อินทรสมบัติคือนักการเมืองคุณภาพและอาวุโสสูงที่มีมารยาทเคารพกฎกติกาและวัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นแบบอย่างของนักการเมืองและประชาชนจำนวนมากรวมทั้งตัวผมด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทลุงเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ของสสและอดีตสสกับผู้บริหารพรรคจำนวนหนึ่งจนทำให้นายนิพิฏฐ์ต้องออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาใน2ประเด็นคือ 1. การสูญเสียบุคลากรคุณภาพของพรรคและ 2. การกลิ้งกลอกตลบตะแลงหักหลังคนอื่นของคนจำนวนหนึ่งในพรรคเป็นการสะท้อนความเป็นจริงในพรรคประชาธิปัตย์ชุดปัจจุบันที่ผู้บริหารและสมาชิกพรรคต้องเปิดใจรับฟังและคิดทบทวนไตร่ตรองอย่างจริงใจก่อนที่จะสายเกินไป นิพิฏฐ์คือคนที่รักพรรคประชาธิปัตย์มากไม่แพ้ใครและมุ่งมั่นที่จะพลิกฟื้นพรรคด้วยแนวคิดใหม่และวิธีการใหม่นิพิฏฐ์นำเสนอประเด็นทางการเมืองที่สะท้อนจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนนั่นคือประชาธิปไตยเสรีนิยมสถาบันพระมหากษัตริย์ความเหลื่อมล้ำความยุติธรรมและวัฒนธรรมไทยนิพิฏฐ์นำเสนอประเด็นดังกล่าวอย่างแหลมคมมีหลักการบนฐานความเป็นจริงในปัจจุบันด้วยความเชื่อว่าการยอมรับความเป็นจริงและลงมือแก้ปัญหาจริงตามอุดมคติที่ยึดถือพร้อมแก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคือแนวทางและวิธีการทางการเมืองที่จะนำพาประเทศและประชาชนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติเชื่อว่าการเมืองจะต้องยึดหลักความยุติธรรมเป็นสำคัญเพราะความยุติธรรมคือรากฐานของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมและความยุติธรรมคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนมีเท่ากันดังนั้นความยุติธรรมจึงเป็นรากฐานของประชาธิปไตยด้วยเกียรติประวัติและการปฏิบัติตัวทางการเมืองของนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติมายาวนานทำให้ผมกล้าจะกล่าวว่านิพิฏฐ์ อินทรสมบัติคือบุคลากรทางการเมืองที่มีคุณค่ายิ่งที่ทุกพรรคการเมืองต้องการและแสวงหาผมเชื่อว่าตั้งแต่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปจนถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมเปิดประตูต้อนรับนักการเมืองคุณภาพสูงอย่างนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติตลอดเวลาครับ #กนกวงตระงาน การสู้รบจากสมรภูมิการคัดสรรตัวผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดพัทลุงเขต 2 อันมีนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติเป็นตัวจุดชนวนในครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาไม่เพียงเพราะว่ามีนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอยู่ในฐานะเป็นตัวละครสำคัญเท่านั้นหากแต่ยังเป็นคุณสมบัติโดยพื้นฐานของนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติยังเป็นจุดขายอย่างสำคัญต่อภาพลักษณ์ทางการเมืองของประชาธิปัตย์แม้จากการเลือกตั้งที่ผ่านมานายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติจะตกอยู่ในสภาพของอดีตสสที่สอบตกพ่ายแพ้ให้กับคนของพรรคภูมิใจไทยถึงกระนั้นชื่อและช่วงชั้นในการเมืองของนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติก็ทำให้ผู้อยู่ในฐานะคู่ต่อสู้ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่เพียงเพราะมีนายชวน หลีกภัยเป็นเงาทอดทับอยู่ข้างหลังการแสดงบทบาทของนายนิพนธ์บุญญามณีก็ต้องดึงเอาระดับเลขาธิการพรรคอย่างเฉลิมชัย ศรีอ่อนเข้ามาเสริมตามความเป็นจริงโดยชื่อและชั้นทางการเมืองที่นิพนธ์บุญญามณีเป็นรองหัวหน้าพรรคสาขาภาคใต้ย่อมมีสิทธิและหน้าที่โดยสมบูรณ์ที่จะชี้ต้นตายชี้ปลายเป็นในการเลือกสรรได้ตามที่ต้องการบังเอิญที่นายนิพิฏฐ์เป็นมวยหลักและแตกต่างไปจากกรณีของนายอันวาสาและแห่งปัตตานีเนื่องจากนายอันวาสาและมีกลุ่มพวกที่แน่นอนตั้งแต่ก่อนผลการเลือกตั้งเมื่อมีนาคม 62 ออกมาและมีพฤติการฝืนมติพรรคอย่างเด่นชัดไม่น้อยกว่า2หน ขณะที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติยึดกุมวินัยและระเบียบของประชาธิปัตย์อย่างแน่วแน่ไม่วอกแวกหวั่นไหวหากประเมินจากท่าทีของนิพนธ์บุญญามณีที่อ้างชื่อของเฉลิมชัย ศรีอ่อนเลขาธิการพรรคอย่างไม่ขาดปากย่อมรับรู้ได้ว่ามีความเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหนในที่สุดทางออกต่อกรณีคัดสรรผู้สมัครในจังหวัดพัทลุงเขต 2 ก็ต้องให้นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติประทับตราว่าเป็นใครทุกคนย่อมรู้พลังของนายนิพิฏฐ์ดีว่าเป็นอย่างไร ด้านนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประชาธิปัตย์ได้โพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว ราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ โดยเป็นภาพที่นายราเมศยืนหันหลังพร้อมเท้าสะเอว และบนภาพมีข้อความว่า ผมลูกพระแม่ธรณี เกิดแผ่นดินพังงา ทั้งนี้การโพสต์ดังกล่าวคาดว่าเกี่ยวข้องกับกรณีที่นายราเมศซึ่งเป็นชาวพังงาได้แจ้งความประสงค์ต่อผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ถึงการขอลงสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตเลือกตั้งที่จะเพิ่มอีกในจังหวัดพังงา ขณะที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนนายบำรุงปิยนามวานิชที่เป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.พังงาให้ลงสมัครสสในเขตดังกล่าวพร้อมยื่นข้อเสนอให้นายราเมศไปลงสมัครสสในกรุงเทพแทน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ